ไม่รู้พวกเองเชื่อป่ะนะว่าไอ้ ภูมิคุ้มกันของคนรวยอ่ะกับคนจนอ่ะ มันโคตรต่างกันเลยนะ อย่างเหตุการณ์ล่าสุดอ่ะน้ำท่วมที่หาดใหญ่เนี่ยไอ้ที่ออกข่าวกันเยอะแยะนะตอนนี้นี่ว่าแบบคนที่แบบว่าเฮ้ยเคยมีกิจการ เคยมีแบบว่า เคยมีเงินทองมากมายใช่แม่งหายวับไปในคืนเดียว คราวนี้เนี่ยคือพี่มานั่งคิดว่าเฮ้ย แล้วชีวิตพวกของคนพวกนี้เนี่ยเขา จะทำยังไงต่อกับชีวิต คือต้องบอกว่า ก่อนอื่นอ่ะคือขอแสดงความเสียใจด้วยโคตรๆเลยคือเข้าใจความรู้สึกได้เลยแต่อาจจะไม่ทั้งหมดนะอาจจะไม่ทั้งหมดแต่รู้สึกว่าเฮ้ยการที่ บางคนอ่ะเคยอยู่จุดที่สูงมากๆอ่ะ วันหนึ่งคือกลับมาไม่เหลืออะไรเลยมันจะเป็นยังไงคือพี่เคยมานั่งคิดดูจริงๆอ่ะพี่เคยมานั่งคิดนานแล้วแหละว่า จริงๆอ่ะ ภูมิคุ้มกันของคนรวยกับคนจนเนี่ย มันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ ภูมิคุ้มกันของคนจนเนี่ยคือคนที่แบบว่าต้องบอกว่าโอเคคนจนนี่คือหมายถึงว่าโอเค แต่ก่อนอาจจะจนนะทำมาหากินเก็บเงิน โน่นนี่เก็บเงินจนได้คือจนตั้งตัวได้แล้วจนหนึ่งเป็นคนรวยขึ้นมาเนอะ คือถ้าเกิดคนเป็นคนลักษณะนั้นนะเคยลำบากมาก่อนเคยจนมาก่อนเนี่ย พอเจอเหตุการณ์แบบล่าสุดเหมือนอย่างที่น้ำท่วมเนี่ย แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเขาต้องกลับไปเริ่มที่ศูนย์ใหม่หรือที่ติดลบใหม่เนี่ยพี่เชื่อว่าคนพวกนี้เนี่ยคือเขาจะมีภูมิคุ้มกันที่ สูงอยู่แล้วเพราะตัวเองเคยลำบากมาก่อนแล้วเขาเนี่ยเขาคงจะแบบคือมีใจที่สู้ พยายามจะแบบอ่ะเอาใหม่ไม่เป็นไรชีวิตเริ่มจากศูนย์ใหม่สู้กันต่อไปอันนี้จะเป็นคนกลุ่มนี้แต่กลับกัน คนที่ ไม่เคยลำบากมาก่อน คนที่แบบว่าเกิดมารวยเลยเป็นลูกคุณหนูวันหนึ่งรับสืบทอดกิจการมาใช่ป่ะ แล้ววันหนึ่งเจอเหตุการณ์เดียวกันคือแม่งน้ำท่วมทุกอย่างไปหมดทุกอย่างพังหมด คนกลุ่มนี้เนี่ยพี่นึกไม่ออกเลยว่าพวกเขาจะไปต่อยังไงเพราะชีวิต มันไม่เคยลำบาก ชีวิตไม่เคยต้องมาเริ่มจากศูนย์เพราะว่าพ่อแม่ทำมาให้หมดแล้วถูกป่ะ คือไม่ได้ว่าอะไรนะคืออันนี้เป็นแค่ความเป็นห่วงเฉยๆว่าชีวิตของคนเหล่านี้เนี่ยซึ่งมันมีหลายครอบครัวหลายเคสมากๆที่มันเกิดขึ้นนะเขาจะไปต่อยังไงคือ ให้กำลังใจต้องบอกว่าให้กำลังใจมากๆสำหรับคนที่เจอเหตุการณ์ล่าสุดชีวิตแม่งโคตรจะไม่แน่นอนจริงๆนะ เมื่อวานรวย วันนี้ติดลบ เมื่อวาน โคตรรวยเลย วันนี้เหลือศูนย์ คือ ต้องบอกไงไม่รู้สิคือหลังจากนี้เนี่ยเคสเนี่ยที่สอนได้อย่างเดียวก็คือว่า ถ้าเกิดเราไม่ประมาทเราสามารถแบบว่าเขาเรียกอะไรกระจาย